สวัสดีทุกคนนะครับ ตัวนี้บอร์ด toshiba นะครับ อินเวอร์เตอร์นะครับ กดเปิดเครื่องนะครับ ติดแล้วดับคืนนะครับ นี่นะครับ อาการนี้บางทีเป็นให้หายนะครับ ก็มันมีตัวเสื่อมอยู่นะครับ เป็น R นี่นะ R ตัวนี้จำลองนะ มันมี R 58 กับ R 59 นะครับ มันจะมียืดค่ากับหดค่านะครับ ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ก็อันนี้ทำให้ดูเนาะ อันนี้ผมจะลองว่าตัว R 58 หดค่านะครับ ก็จะเปิดเครื่องติดแล้วดับคืนนะครับ ก็ผมลองเอาออกนะ นี่นะ มันจะใช้ได้เลยนะครับ ก็ตรงปิดเครื่องถึงจะดับเนาะ อันนี้ผมใส่ค่าไปสูงกว่าปกตินิดนึงนะครับ ค่าเดิมมัน 4.7K นะครับ ผมใส่ไปที่ 5K เลยนะ จะแตะคืนไม่ได้ <laughs> นะครับ ก็เป็นเอาเป็นว่า ถ้า R 58 ยืดค่าเนี่ย ก็จะเป็นนะครับ ถ้า R 59 เอ้ยไม่ใช่ R ถ้า R 58 หดค่าเนี่ย มันก็จะเป็นนะครับ ก็คือเปิดติดปล่อยมือดับนะครับ แล้วก็ถ้า R 59 นี่ยืดค่าเนี่ยก็จะเป็นนะครับ เหมือนกันนะครับ ผมเลือกเอาว่าจะเปลี่ยนเป็นค่าปกติหรือว่านี่นะทำตามผมก็ได้นะครับ ผมจะเปลี่ยนแค่ตัวเดียวนะครับ เปลี่ยน R 58 นี่ให้ค่ามันเพิ่มขึ้นเลยนะครับ จาก 4.7 เป็น 5K 10K ก็ว่ากันไปนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ อาการนี้คือตัวรีเลย์มันไม่ทำงานนะครับ ทางนี้อาจจะเป็นตรงจุดนี้หรือว่าเป็นที่ตรงรีเลย์ลายปริ้นข้างหลังก็ได้นะครับ เป็นที่รีเลย์ลายปริ้นด้านหลังก็ได้นะครับ มีในคลิปอื่นอยู่เนาะที่สอนไว้นะครับ ก็วงจรตัวนี้นะครับ มีอยู่ในเพจนะครับ ช่างซ่อมทำเกษตรนะครับ ส่วนนะครับ ช่างซ่อมทำเกษตรอยู่ในเพจนะครับ ผมมีวงจรไว้อยู่นะครับ วงจร control ตรงนี้นะครับ ก็ R ไหนลายไปทางไหนนะครับ ก็เข้าไปดูกันได้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ประมาณนี้แล้วนะครับ เสียที่เบาะหน้านะ เบาะหลังไม่เสีย โอเคครับ